ครับวันนี้ปาพี่น้องมาแอวที่บ้านยางนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับมีเสียงน้ำตกนะครับ เสียงน้ำห้วยนะครับ ที่ไหลลินนะครับก็บริเวณมัสยิดบ้านยางนะครับ ก็เป็น แห่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดศูนย์กลางของชุมชนมุสลิม ครับยามนี้พี่น้องก็มารอละหมาดอิชานะครับ เพื่อ บนเส้นทางถนนหมู่บ้านนะครับค่ำคืนนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะคึกคักนะครับ ก็มีอาหารการกินนะครับ
อันนี้ขายมาล่าก็ อ่าครับผม
มาขายเพื่อจะต้อนรับนักท่องเที่ยว
เนอ อ๋อชื่อตรงเพื่อนก็มี
หลายอย่างนะครับมีอันนี้เป็นข้าวเฟินนะครับข้าวเฟิน
อ่า ครับก่อบ้านเรือนเกาะ
ข้าวเฟินร้อนนะครับ ผมก็หนทาง กากหมู่บ้านนะครับก็กลางคืนก็มีไฟส่องสว่างที่น่าชมน่าเพลิดเพลินเจริญใจดีเหมือนกันนะครับ
กลางคืนก็มีของขายเยอะแยะนะครับ
ผมมีร้านค้าร้านอาหารนะครับมาแวะที่ร้านโรตีนะครับ ของท่านอิหม่ามนำละหมาดของมัสยิดบ้านยางนะครับ ผม ก็มีโรตีหลายอย่างให้ขายครับก็โรตีก็รสนิ่มอ่าชวนให้หลงไหลน่ารับประทานนะครับ ก็มีร้านโรตีร้านน้ำชาก็อยู่ร้านเดียวในพื้นที่หมู่บ้านยางนะครับ ซึ่งเป็นโรตี ที่ได้รสชาตินิ่มหอมอร่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรตีมือหนึ่งนะครับในพื้นที่ บ้านยางนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังขายลูกชิ้นทอดมาล่าต่างๆนะครับที่หน้าร้านนะครับ ภายในร้านก็กว้างขวางนะครับ สามารถที่บรรจุพี่น้องที่จะอยากจะดื่มชา อยากจะแวะมาดื่มชาได้หลายนะครับ ก็เมนู ของกินก็มากมายนะครับ ราคาก็บ่แพงนะครับ ขายในพื้นที่บ้านยางนะครับ ราคาก็ต้องถูกไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับเอาเรามาจิ้มโรตีนะครับ อืมหลานนะมันค่อยเลี่ยมตัวเนาะเออ รอครับ ก็อันนี้กวนชากันก่อนนะครับน้องพี่น้อง ก็ชานี่ก็ถือว่าเป็นชาอินเดียปากีนะครับ ก็คงจะต้องใช้ ชาชนิดเดียวกับที่เชียงใหม่นะครับ มาชงขายกันครับ ก็ถือว่าเป็นชาที่รสเยี่ยมนะครับเนาะ น้องๆไอหลานน้อยก็ครับขอชิมหน่อยนะครับเนาะอ้าวละครับเนาะจะรับจะนอนก็คืนนี้นะครับเนาะนะครับ ชาสีเข้มมากเลยนะครับน่ากินมากนะครับผม โรตีก็กรอบนอกนะฮะนุ่มในนะครับเนาะก็เป็นโรตี เจ้าหนึ่งนะครับที่อร่อยนะครับ นอกนั้นยังจะมีน้ำหวานน้ำผลไม้นะครับไมโลกาแฟนะครับคือพี่น้องได้เพลิดเพลินนะครับ ได้ดื่มด่ำไปกับรสชาติของน้ำชาเย็นนะครับ มาบ้านยางก็มาแวะนะครับ ร้านที่เดียวนะครับ ในบ้านยางร้านโรตีน้ำชานะครับ